สวัสดีครับ เช้านี้ที่หนองปลาหมอ ตีห้ากว่าๆลองดูบรรยากาศที่ตีห้ากว่าๆเป็นยังไงหนองปลาหมอ ไปดูกันเรื่อยๆครับ เอ่อถีบจักรยานมาครับ ออกกำลังกาย วันนี้มาถึงสะพานวัดหนองปลาหมอแล้ว มืดตึ๊บ ตรงนี้ข้างวัดแม่ค้ากำลังเตรียมร้านกันอยู่ ในวัดนี้ไม่เห็นอะไร ตรงนี้หน้าวัดหนองปลาหมอครับ หกโมงเช้าแล้ว ไปไปข้างหน้าเติมต่อ เอ่อมาถึงแล้วครับ ตรงนี้สามแยกหนองปลาหมอ แยกหนองปลาหมอกำลังตรงไปตลาดหนองปลาหมอตอนเช้า ฟ้าก็ยังมืดเหมือนเดิม ที่มาตั้งนานยังไม่สว่างสักทีทางเข้านิคมอุตสาหกรรมเหมราช หนองปลาหมอ จะเรียกกันสั้นๆนะนิคมหนองปลาหมอ พนักงานรถโรงงานกำลังเข้าไปนิคมกะเช้า ตลาดเช้าหน้าตลาดหนองปลาหมอ เป้าหมายเช้านี้ นี่ครับ มาไทยฟู้ด อ้าวหกโมงครึ่งแล้ว ดูบรรยากาศครับ สัญลักษณ์ของหนองปลาหมอเลยล่ะสามแยกหนองปลาหมอ เดี๋ยวลากันตรงนี้เลยครับ ชอบใจก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ แต่ที่แน่ๆกดติดตามด้วยนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ